ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เค เอส หนึ่ง ซี ของจีนถือเป็นหนึ่งในระบบอาวุธยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศให้ความสนใจ ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาต่อเนื่องมาจากระบบ เอช คิว สิบสอง ซึ่งเป็นระบบพื้นสู่อากาศแบบกึ่งเคลื่อนที่ได้ เค เอส หนึ่ง ซี มีขีดความสามารถในการตรวจจับและสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบหรือขีปนาวุธในระยะกลางโดยอาศัยเรดาร์แบบ phased array radar ที่สามารถควบคุมการยิงแบบหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ จุดเด่นของระบบนี้คือราคาที่ถูกกว่าเมื่อเทียบกับระบบตะวันตก และความสามารถในการใช้งานแบบยืดหยุ่นในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย แต่แม้ เค เอส หนึ่ง ซี จะเป็นระบบที่น่าจับตามองเพียงใด สิ่งที่หลายคนตั้งคำถามคือทำไมประเทศเพื่อนบ้านของไทยอย่างกัมพูชา ซึ่งมีความสัมพันธ์ทางการเมืองแนบแน่นกับจีน จึงยังไม่ได้จัดหาระบบนี้มาใช้งาน ทั้งที่หากดูจากท่าทีและการเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพกัมพูชาในช่วงหลัง จะพบว่าได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านกองทัพบกและกองทัพอากาศ แหล่งข่าวจากภายในระบุว่าหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่กัมพูชายังไม่ตัดสินใจติดตั้งระบบ เค เอส หนึ่ง ซี ก็คือความกังวลด้านยุทธศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากติดตั้งใกล้แนวพรมแดนไทย เพราะนั่นอาจถูกตีความได้ว่าเป็นภัยคุกคาม หรือความเคลื่อนไหวเชิงรุกที่ไทยอาจไม่อยู่เฉย หากเกิดสถานการณ์ตึงเครียดขึ้นมา ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ตั้งอยู่ใกล้ชายแดน อาจกลายเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆที่ถูกโจมตีสวนกลับอย่างทันที อีกประเด็นที่น่าสนใจคือประสิทธิภาพของ เค เอส หนึ่ง ซี เมื่อเปรียบเทียบกับระบบที่ไทยมีอยู่ในปัจจุบัน เช่นระบบ เอส พี วาย ดี อี อาร์ ของอิสราเอลที่กองทัพไทยได้นำมาใช้งานแล้ว ซึ่งมีสมรรถนะในระดับเดียวกันหรือเหนือกว่า เค เอส หนึ่ง ซี ในหลายด้านทั้งระยะยิงความเร็วของขีปนาวุธและความสามารถในการยิงพร้อมกันหลายเป้าหมายแบบอัตโนมัติ นั่นทำให้กัมพูชาอาจไม่แน่ใจว่าหากติดตั้ง เค เอส หนึ่ง ซี แล้วจะสามารถสู้หรือป้องกันการตอบโต้จากระบบขั้นสูงของไทยได้จริงหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีประเด็นของงบประมาณและการฝึกบุคลากร เพราะแม้จีนจะสนับสนุนกัมพูชาในหลายมิติ แต่การใช้งานระบบป้องกันภัยทางอากาศเชิงซับซ้อนนั้น ต้องการทั้งบุคลากรที่ได้รับการฝึกฝนระดับสูง รวมถึงการซ่อมบำรุงที่ต่อเนื่อง หากกัมพูชายังไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะยาว การตัดสินใจชะลอการนำเข้า เค เอส หนึ่ง ซี ก็อาจเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่าในเวลานี้ ในมุมของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การติดตั้งระบบแบบนี้ในพื้นที่ติดชายแดน ย่อมส่งผลต่อดุลอำนาจในภูมิภาค แม้จะมีเจตนาเพื่อป้องกันก็ตาม แต่อีกฝ่ายก็สามารถมองเห็นเป็นการยั่วยุหรือเตรียมการทางทหารเชิงรุกได้เช่นกัน นี่คือสิ่งที่ผู้นำกัมพูชาต้องคิดให้รอบคอบ เพราะในยุคนี้สงครามไม่ได้เริ่มต้นด้วยการยิงขีปนาวุธเสมอไป แต่เริ่มจากความเข้าใจผิดและแรงกดดันทางการทูต ดังนั้นแม้ เค เอส หนึ่ง ซี จะเป็นระบบที่จีนพยายามผลักดันออกสู่ตลาดต่างประเทศ แต่ในกรณีของกัมพูชาแล้วการตัดสินใจที่จะยังไม่จัดหาระบบนี้ อาจไม่ใช่เพราะไม่มีศักยภาพแต่เป็นการชั่งน้ำหนักทางการเมือง ความมั่นคงและยุทธศาสตร์ในระยะยาวว่าคุ้มค่ากับความเสี่ยงหรือไม่ การป้องกันประเทศนั้นสำคัญแต่ถ้าอาวุธที่มีอยู่กลายเป็นเป้าหมายล่อสายตาและเร่งปฏิกิริยาเชิงลบจากเพื่อนบ้าน ก็อาจย้อนกลับมาทำลายเสถียรภาพของตนเองแทนที่จะสร้างความมั่นคงอย่างที่หวัง เมื่อวิเคราะห์จากหลายมิติแล้วเราจึงอาจพูดได้ว่ากัมพูชาไม่ได้ กลัวไทยในแง่ของอำนาจทางทหารเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือความไม่แน่นอนของสถานการณ์ หากเลือกเดินหมากผิดเพียงก้าวเดียว อาจทำให้ความสัมพันธ์ในภูมิภาคสั่นคลอน ดังนั้นการถอยเพื่อดูเชิงอาจเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดกว่าการเร่งสะสมอาวุธโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบโดยรอบ